แนวคิดในการจัดโต๊ะนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าสิ่งที่ชอบค่ะ แล้วก็พยายามคุมโทน เพราะว่าได้เครื่อง Mac สีชมพูก็เลยพยายามหาของที่เป็นแบบสีชมพูกับม่วงเข้ามาอยู่บนโต๊ะค่ะ
เวลาที่พี่ไปพบลูกค้านะคะไปขายสินค้า Apple แล้วเราแจ้งว่าฝ่ายขายเราใช้ iMac กันทุกคนเลยอ่ะลูกค้าก็รู้สึกว้าวแล้วก็อยากใช้บ้างอะค่ะ
รู้สึกว่าอยากมาทำงานทุกวันเลยค่ะ แล้วก็มีแบบแรงบันดาลใจคูณสองเลยค่ะ
ดูไฮโซแล้วก็สีก็สวยถูกใจเราเลย
คุณภาพดีมากค่ะใช้มาสองปีแล้วนะคะพี่เครื่องพี่ไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะ
ช่วงแรก ๆ ก็คือแบบรู้สึกแบบอยากมาทำงานทุกวันเลยเพราะอยากเห็นโต๊ะทำงานที่เราแบบจัดแล้วเราชอบ จริง ๆ มันทำให้เราแบบมีความสุขในการทำงานนะคะ
โดยปกติแล้วอะเราอะเป็นคนใช้ Apple อยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบ Watch หรือว่าตัวเอ่อ AirPods เนาะเวลามันเชื่อมต่อหรือว่าเวลาเขาเรียกอะไรอะส่ง AirDrop อะไรเงี้ยมันก็ง่ายค่ะ สะดวกกับการใช้งาน